เปิดฟีดแบ็กดวงใจเทวพรหมภาคต่อของสุภาพบุรุษจุฑาเทพลงจอให้แฟนๆได้รับชมกันแล้วล่ะค่ะสำหรับภาคต่อของละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพอย่างดวงใจเทวพรหมที่ได้ส่งตอนละออจันทร์นำแสดงโดยกราฟคณาวุฒิและจีน่ายีนามาเป็นเรื่องแรก หรือจะเป็นการเปิดเรื่องราวของรุ่นลูกของหนุ่มสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ซึ่งก็ต้องบอกค่ะว่ากระแสตอบรับดีมากในขณะเดียวกันก็มีคนดูออกมาบ่นไม่น้อยว่า ไม่สมการรอคอยแถมผิดหวังกับเพลงประกอบมาก เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนั้น ไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งมีคนบอกว่าตัดต่อแบบงงๆ เข้าฉากแบบแปลกๆ เหมือนตัดแปะฉากไว้ งงสลัดสอง สีโทนละครแปลกๆ เดี๋ยวมืด เดี๋ยวสว่าง เดี๋ยว drop เดี๋ยวจ้า ไม่แนะนำตัวละคร ทำให้คนนั้นมึนกับญาติโกโหติกา ไม่มีเพลงธีมประกอบทำให้ขาดเสน่ห์ เพราะเพลงที่ใช้ออกมาแนวแนวเพลงสตริงสมัยแบบนี้นางเอกพร้อมไปหน้าดูมองๆ ผิดหวังกับเพลงมากสรุปคือไม่มีเพลงธีมจริงๆ หาทางใครมันเวอร์วังมากจีน่าสวยมากๆแต่ไม่ว้าวแล้ว เล่นมาหลายเรื่องและอยากได้ feel คิมเบอร์รี่ ในธาราหิมาลัยประเดิมเรื่องแรกแต่เอาบทอยู่ ทำให้อยากรู้จักนางเอกคนนี้จุฑาเทพอีกสี่คนเหมือนตัวประกอบ ละครควรขายพระเอกหลักก่อนแล้วค่อยไปตามเรื่องของนางเอก ไม่ตีหัวเข้าบ้านเพลงยิ่งหนักไม่ได้เข้ากับยุคสมัย และละครตัดไปตัดมาไม่ละเมียดละไมในแต่ละฉากค่ะ ซึ่งเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ เพราะช่วงหลังจากนี้อาจจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ทำให้อยากติดตามต่อก็ได้